คุณเคยรู้สึกว่ามีใครจ้องมองอยู่ไหม แม้จะอยู่ในห้องมืดๆคนเดียว เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ตอนนั้นฉันเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดใหม่ ราคาถูกกว่าที่อื่นเยอะเลยนะ ตอนแรกก็ดีใจ แต่พออยู่ไปสักพัก มันเริ่มมีอะไรแปลกๆ เริ่มจากเสียงก่อนเลย เสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ข้างบนห้อง ทั้งๆที่ชั้นบนไม่มีใครอยู่ ฉันเคยขึ้นไปเคาะประตูดูแล้ว เงียบกริบ ตอนแรกก็คิดว่าหูแว่ว แต่เสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆ ดังจนนอนไม่หลับ บางคืนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระซิบอะไรบางอย่าง เบามาก ฟังไม่ออกเลยว่าพูดว่าอะไร แล้วก็มีเรื่องกลิ่น กลิ่นธูปจางๆ ลอยมาตอนกลางคืน ทั้งๆที่ฉันไม่ได้จุดธูปเลยนะ มันมาจากไหนก็ไม่รู้ ห้องน้ำนี่ตัวดีเลย ไฟชอบกระพริบเอง บางทีก็ดับวูบไปเลย แล้วพอเปิดใหม่ก็จะเห็นเงาแวบๆ เหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ เสียงลากเท้าดังมากจนแทบจะทนไม่ไหว ฉันลุกขึ้นมานั่งบนเตียง มองไปที่ประตูห้อง ประตูมันแง้วอยู่ นิดเดียวจริงๆ แต่ก่อนหน้านี้ฉันจำได้ว่าปิดสนิท ฉันค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่ประตู ใจเต้นแรงมาก มือสั่นไปหมด ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิด และตอนนั้นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงกระซิบดังมาจากในห้องน้ำ ออกมา ฉันแข็งทื่อไปทั้งตัว ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ฉันค่อยๆหันหน้าไปทางห้องน้ำ ประตูห้องน้ำเปิดแง้มอยู่ มีแสงสลัวหลอดออกมา ฉันค่อยๆเดินเข้าไป ช้าๆทีละก้าว ในห้องน้ำไม่มีใคร แต่ในกระจก ฉันเห็น เงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลังฉัน เธอหน้าซีด ผมยาว และเธอกำลังยิ้ม ฉันรีบหันกลับไป ไม่มีใคร ฉันวิ่งออกจากห้องน้ำแทบไม่คิดชีวิต รีบคว้ากุญแจแล้วออกจากห้องไปเลย ฉันไปนอนค้างบ้านเพื่อน แล้วเล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง เพื่อนบอกว่าที่คอนโดนั้นเคยมีคนตาย และเสียงที่ฉันได้ยินเมื่อคืน ก็ยังวนกลับมาเวลาเดิมทุกวัน